สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการเดบิวต์โซโล่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้มีการยกเลิกสัญญาแล้วก็ได้มีการประกาศออกมาจากวงของสรนะครับสร CLC นะครับหรือว่าสรชลนสรนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับสรได้มีการออกมาประกาศแล้วนะครับว่าหมดสัญญากับทางค่ายอย่าง Cube Entertainment เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีการประกาศออกจากวง CLC นะครับวงที่สรเนี่ยได้มีการเดบิวต์ในครั้งแรกนะครับกับเพื่อนๆสมาชิกจากวง CLC นะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ติดตามเรื่องราวของสรมานะครับตั้งแต่ได้มีดราม่าครั้งนั้นนะครับสรเนี่ยก็ได้ออกจากวงแล้วก็ออกจากค่าย Cube Entertainment นะครับและก็ได้มีการประกาศร่วมงานกันนะครับของสรแล้วก็ค่ายใหม่ที่ได้มีการเซ็นสัญญาไปอย่างค่าย Wild Entertainment นะครับและสรเนี่ยก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าจะมีข่าวดีนะครับนั่นก็คือจะมีการปล่อยโซโล่เดบิวต์หรือว่าเป็นโซโล่ซิงเกิลนะครับครั้งแรกของสรเนี่ยในปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบสอง สรเนี่ยก็จะมีผลงานซิงเกิลใหม่ออกมาให้กับแฟนๆเนี่ยได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแต่ว่าหลายๆคนนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับการโซโล่ของสรนะครับบางคนเนี่ยก็ชื่นชมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับสรนะครับกับการเดินทางครั้งใหม่กับการทำงานใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับแต่ก็ยังมีแฟนคลับของวงบางคนนะครับที่ไม่โอเคกับการกระทำของสรนะครับหลังจากที่มีดราม่าเนี่ยตามมามากมายนะครับเกี่ยวกับสรก็มาคอมเมนต์นะครับได้มาพูดถึงการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของสรนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าการที่จะมาเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับมันค่อนข้างยากและดังนั้นเนี่ยผลงานครั้งใหม่ของสรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับที่จะได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเกาหลีหรือว่าชาวเกาหลีนะครับเพราะว่าสรเองก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินชาวต่างชาตินะครับการที่จะมาเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในประเทศเกาหลีเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าการที่จะประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยมันต้องใช้หลายๆปัจจัยเลยนะครับไม่ใช่เพียงว่าสรเนี่ยเป็นอดีตสมาชิกจากวง CLC แล้วเนี่ยจะสามารถโซโล่แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยนะครับหลายๆคนนะครับก็มีความคิดเห็นต่างๆมากมายนะครับบางคนเนี่ยก็ชื่นชมนะครับในเสียงร้องของสรที่มีเสน่ห์แล้วก็เพราะน่าฟังนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ยังชื่นชมนะครับความสามารถของสรในการที่จะ performance บนเวทีนะครับหรือว่าประสบการณ์ที่มากมายของสรเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับของสรเนี่ยสามารถที่จะนำมาประกอบกันใหม่นะครับแล้วก็เดบิวต์เป็นโซโล่ศิลปินเดี่ยวในเกาหลีได้สบายๆเลยนะครับหวังเพียงแค่เพลงที่ดีนะครับจะช่วยทำให้สรเนี่ยเป็นที่รู้จักขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ชาวเกาหลีเนี่ยหันมาสนใจที่จะเปิดฟังเพลงใหม่ของสรนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งของเราแฟนคลับนะครับก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสรนะครับอาจจะไม่ปังอย่างที่คิดก็ได้นะครับเพราะว่าการเดบิวต์ใหม่ครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวโซโล่นะครับหลังจากที่มีข่าวดราม่าต่างๆเนี่ยมากมายเกี่ยวกับตัวสรนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่พอใจหรือว่าอาจจะไม่อยาก support นะครับก็ จะยิ่งทำให้จำนวนแฟนคลับที่รอติดตามเนี่ยลดน้อยลงนะครับและบวกกับว่าสรเนี่ยเป็นชาวต่างชาติด้วย หากว่าได้มีการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่า Solo debut นะครับก็อาจจะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะครับทำให้การเดบิวต์ของสรในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปังยากหน่อยนะครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของสองฝั่งจากแฟนคลับนะครับทั้งที่คอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสรนะครับรวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ออกมาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด อาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็นนะครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากสองฝั่งแฟนคลับนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวของสรแล้วก็ผลงานเพลงของสรนะครับที่ได้มีการบอกใบ้มาว่าจะมีการปล่อยออกมาในต้นปีหน้านะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นลงมาในคลิปนี้ได้นะครับคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาลองพูดคุยกันสำหรับเรานะครับเราคิดว่าการปล่อยเพลงของสรในครั้งนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นการปล่อยแบบว่าเปิดตัวให้เป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มรูปแบบนะครับอาจจะเป็นการปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิลออกมาให้กับแฟนคลับหรือว่าแฟนเพลงที่ติดตามสรอยู่เนี่ยได้หายคิดถึงกันเฉยๆนะครับพร้อมกับเป็นการชิมลางนะครับการร่วมงานกันครั้งแรกในฐานะของศิลปินค่ายใหม่อย่างเต็มตัวนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการประกาศเดบิวต์อย่างเป็นทางการตามมาทีหลังนะครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเราคิดว่าสำหรับผลงานเพลงนะครับก็อาจจะได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงที่รอติดตามอยู่นะครับแต่ก็นั่น แล้วก็กำลังจะเริ่มเดินทางเส้นใหม่นะครับก็มารอติดตามเป็นกำลังใจให้สรกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการ k-pop มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับก็สามารถพูดคุยกันคอมเมนต์กันข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ OMK Podcast ของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง OMK Podcast ด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ